สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาแกะ เรามาแกะกล่องกล่องผลไม้กันนะคะ ส่งจากสุพรรณนะคะ ถ้าเราบอกว่าส่งจากสุพรรณนะคะพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่สนิทสนมกันก็จะรู้เลยนะคะ ว่ามาจากไหนนะคะเพื่อนๆ เรามาดูสิคะ ว่าคุณย่า ฝากอะไรมาให้เราบ้างนะคะ ทุกคนส่งเมื่อวานวันนี้ถึงแล้วนะคะ อี เอ็ม เอส ของไปรษณีย์ไทยนะคะ คาดว่าน่าจะถ้าเป็นกล่องผลไม้แบบนี้เขาน่าจะดูแลเป็นพิเศษนะคะ ทุกคนหรือว่าส่งให้รวดเร็วเป็นพิเศษนะคะ เพื่อกันความเสียหาย ของผักหรือของผลไม้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าการ ถ้าเป็นกล่องผลไม้แบบนี้นะคะเขาจะเจาะรูระบายอากาศมาให้อย่างนี้เนาะแต่ว่าด้วยอากาศบ้านเรามันร้อนนะคะเขาต้อง รีบส่งเป็นพิเศษนะคะอ้าวเรามาดูกันค่ะทุกคนว่ามีอะไรบ้างนะคะ อ่าก็คงจะเหมือนเหมือนกับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ได้รับอ่าน้ำใจจากคุณย่านะคะ ส่วนของเพนเองเพนก็ได้นี่เลยนะคะ อ่าถั่วพูของชอบเราเลยนะคะ แล้วเพนก็บอกคุณย่าว่าคุณย่าคุณย่า ขอดอกแครเพนด้วยนะ นี่เลยนะคะ ได้ดอกแครด้วยนะคะ ทุกคนอุ๊ยดอกดอกแครยังสดๆอยู่เลยนะคะ ก็ถือว่าทันเวลาเนาะ ทันเวลานะคะ ทุกคนดอกแครไปดูสิ ดอกตุมๆทั้งนั้นเลยนะคะ เมนูอะไรดีนะเมนูอะไรดีนะ อันนี้ก็คือเป็นถั่วพูนะคะ ถั่วพูเยอะมากเลยค่ะ ทุกคนนี่ถั่วพูนะคะ ทุกคน ยังเขียวๆสดๆอย่างนี้อยู่เลยนะคะ แล้วก็ น้ำเต้าน้อยนะคะ ทุกคนมีน้ำเต้าด้วยนะคะ โอ้น้ำเต้าก็มีหลายลูกอยู่นะ ลูกเล็กๆอ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะ ทุกคน ต้มจิ้มน้ำพริกน่าจะอร่อยนะคะ บางคนเขาก็เอาไปแกงส้มนะทุกคนนะทำต้มจืดยังได้เลยนะไอ้น้ำเต้าเนี่ยค่ะ โอ้คุณย่าขอบคุณนะคะ คุณย่าจ๋าให้คุณย่ามีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ได้เยอะเลยค่ะ ทุกคนค่ะดูสิ คุณย่าทำคลิปบอกว่าได้นิดเดียวนะคะ ก็ไม่นิดนะคะ ทุกคนเยอะอยู่นะคะถั่วพูก็เยอะมากเลยค่ะ ถั่วพูน้ำเต้านะคะ น้ำเต้าลูกน่ารักน่ารักนะคะ ดอกแครก็แบบว่าอ่อนๆเลยค่ะ ทุกคน ว้าวขอบคุณนะคะ คุณย่า ให้มีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คุณย่าค่ะร่ำรวยร่ำรวยงวดนี้รางวัลที่หนึ่งเอาไปเลยค่ะสำหรับคุณย่าคนสวยของเรานะคะ คลิปสั้นๆนะคะ ทุกคน คลิปสั้นๆขอบคุณผู้มีน้ำใจนะคะ คุณย่าคนสวยแล้วก็แถมยังใจดีนะคะนึกถึง เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะอ๋อนี่นี่เห็นมีอันนี้ด้วยนะทุกคนมะเขือพวงมะเขือพวงนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนสิไหนมะเขือพวงอยู่ตรงไหน มะเขือพวงอยู่ตรงไหนเอ่ย หามะเขือพวงก่อนนะทุกคนนะ มะเขือพวงคุณย่าอยู่ตรงไหนนะ เพราะเราจำได้ว่าคุณย่าบอกว่ามีมะเขือพวงด้วยนะทุกคน โอ้นี่มะเขือพวงอยู่ข้างล่างมะเขือพวงอยู่ข้างล่างค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเอาใบตองออกก่อนนะ เอาใบตองออกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาแยกทีหลังนะคะ ทุกคนเราไม่ได้เอาไอ้อันนี้มาใส่ขอรื้อเลยนะคะ คุณย่า อูนี่ไงมะเขือพวงเต็มเลยทุกคนนี่ไงนี่ไง ว้าวมะเขือพวงเต็มเลย เนี่ยค่ะ ยังยังได้อยู่นะคะ คุณย่าเขายังไม่เหี่ยวนะ เห็นว่าถ้าเกิดเอาไปล้างน้ำหรือแช่น้ำสักนิดนึงเนี่ยน่าจะสดขึ้นมาทันทีเลยละค่ะเนี่ย โอ้มะเขือพวงอ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะ ทุกคน ใครที่ชอบกินเหมือนเรานะน้ำพริกกะปิต้องใส่มะเขือพวงแกงป่าต้องมีมะเขือพวง แกงเปิดก็ต้องใส่มะเขือพวงนะคะสำหรับแอดลุงป้า แฟมิลี่นะคะ ว้าวได้เยอะมากเลย ขอบคุณนะคะ คุณย่าขอบคุณมากๆค่ะ